คุณธรรมต่ำไปล่วงละเมิดผู้มีคุณธรรมสูง ก็จะเป็นบาปเป็นโทษทำให้เกิด ไม่ สุขขึ้นมาเราก็มีการ ขอขมากันเป็นประเพณีชาวพุทธของเรา เป็นประเพณีที่ดีงามนะ ฉะนั้นตอนนี้ท่านช่างถิ่นก็เตรียม ดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยแล้วก็น้อมเข้ามา ทำพิธีกรรมต่อไป แล้วก็ทำร่วมกันผู้คนตั้งนะโมร่วมกัน3จบ พร้อมกันนะโมตัสสะ ว่าตาม รัตนัตเยปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ธรรมทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ธมาทุโนพันเต เทเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะ กะตัง สัพพัง อปราทัง ธมาทุโนพันเต กราบลง กราบหมอบลง อะหัมปิเมขมามะขมิตพังสาธุพันเต อะหังตุมเหหิปิเมขมามะขมิตพัง สาธุพันเต อะหังตุมเหหิปิเมขมามะขมิตพัง เอาขึ้นเอาขันนี้มาเคน เดี๋ยวนั่งลง ยันตัวโพธิยามูเลสกยานังนาดิวัตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุสยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธนางอากาปโตปะโมอันทันติสุนาคาตังสุมัง อุป ปาตังสุหัวทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคีนังปทาคีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคีนาปทาคีนานิกาตวานรพันตเท ปาดาคีนี ก็ได้ทำตามประเพณีนะทั้งที่เป็นรูปธรรม นามธรรม เพราะในพุทธศาสนาของเรานี่มีสองระบบ ระบบสมมุติ กับระบบปรมัตถ์ ระบบสมมุตินี่ใช้กับสังคมส่วนรวมนะ ระบบปรมัตถ์นี่ใช้สังคมส่วนตัว สังคมส่วนรวมนี่เป็น มีข้อตกลงกันคำว่าสมมุตินะข้อตกลงว่าจะเรียกคนที่ ชื่อนี้ว่าเป็นป้าเรียกคนนี้ว่าเป็นพ่อเรียกคนสมมุติเป็นผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นแม่สมมุติว่าผู้ชายคนนี้เป็นพ่อนี่ก็ สมมุติไปเราก็ต้องเรียกตามนั้น ถ้าไม่เรียกตามนั้นนั่นผิดสมมุติขึ้นมาก็จะผิดสังคมเรียกผิดสมมุติ ถ้าไปเรียกผู้ชายคนนี้ว่าพระเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าชีพอสมมุติให้เป็นพระ เราก็เคารพแบบพระเรียกว่าทำถูกต้องตามสมมุติเรียกคนนี้ว่าพ่อว่าแม่ก็เคารพว่าเป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งความจริงแล้วมันก็โดยปรมัตถ์ มันเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นรูปนามเหมือนกันหมดโดยปรมัตถ์แต่โดยสมมุติท่านจะแยกแยะเอาไว้ตาม ฐานะคนไหนไปล่วงละเมิดผิดพลาดเข้าก็ถือว่าผิดสมมุติ บ้านเราเรียกว่าผิดผีบ้างผิดเทวดาบ้างเป็นเทวทันเป็นพรหมทัน เทวดาลงโทษบ้างพรหมลงโทษบ้างผีลงโทษบ้างถ้าผิดสมมุตินะ แต่ถ้าผิดปรมัตถ์นี่เราลงโทษตัวเอง ถ้าผิดสมมุตินี่คนอื่นลงโทษ ผิดปรมัตถ์นี่เราลงโทษตัวเอง การลงโทษตัวเองกับคนอื่นลงโทษนี่อันไหน มีความ ถูกต้องกว่ากัน การลงโทษตัวเองหมายว่าคนนั้นต้องสำนึกผิดก่อน แล้วก็ ลงโทษตัวเองว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ทำอีกข้าพเจ้าจะไม่พูดอีกข้าพเจ้าจะไม่คิดอีกคนนั้นก็จะหยุดพูดหยุดทำหยุดคิดในสิ่งที่มัน ไม่ดีหรือไม่ดีงามก็ไม่ทำสิ่งนั้นนี่เรียกว่าลงโทษตัวเอง แล้วก็ งดไม่ทำต่อไป ภาษาพระก็เรียกว่าปลงอาบัติคือการยอมสารภาพ บาปแล้วก็ไม่ทำสิ่งนั้นต่อไป แต่ถ้าเราขืนทำอยู่ก็แสดงว่ายังโทษก็ยังมีอยู่ นะ ดังนั้นในพุทธศาสนาท่านไม่ให้ประมาททั้งสองด้านไม่ให้ประมาท ทั้งสมมุติและปรมัตถ์ ถ้าประมาททางด้านสมมุติก็ ทำให้เราได้เจ็บป่วย ไม่สบายกาย ถ้าเราประมาทในด้านปรมัตถ์ทำให้เจ็บป่วยไม่สบายใจ ถ้าผิดปรมัตถ์เราไม่สบายใจถ้าผิดสมมุติเราไม่สบายกาย เพราะฉะนั้นมีความสำคัญทั้งสองอย่าง ถ้ากายไม่สบายใจก็ไม่สบายด้วยถ้าใจไม่สบายกายก็ไม่สบายด้วยมันเนื่องถึงกัน แต่ถ้าเราทำถูกต้องทั้งสมมุติปรมัตถ์แล้วเนี่ยเราก็สบายกายสบายใจ นี่ นั่นเองสิ่งนี้มันเป็นกฎของธรรมชาติธรรมดา มันไม่มีใคร ไปตั้งขึ้น พระพุทธเจ้าก็ยอมรับกฎอันนี้ พระพุทธเจ้าท่านเดินไป ได้ยินพระแสดงธรรมท่านก็ต้องยืนฟังอยู่ตรงนั้นน่ะ ท่านก็ยืนฟังอยู่ข้างนอกยังไม่กล้าเข้ามา พระก็เห็นท่านยืนอยู่อ้าวทำไมไม่เข้ามา บอกว่าฉันเคารพธรรม แม้พระพุทธเจ้าทั้งปวงก็เคารพพระธรรม เพราะธรรมเป็นสิ่งสูงสุดนะ พระธรรมเป็นสิ่งสูงสุดคนที่จะ ทำคนธรรมดาให้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะมีพระธรรม เจ้าชายสิทธัตถะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะท่านมีธรรม เราทำเป็นสิ่งสูงสุด ธรรมคารวาธิกถาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพพระธรรม ได้เป็นมาแล้วด้วย กำลังเป็นอยู่ด้วยและจักเป็นด้วยเคารพพระธรรม พระธรรมอยู่ที่ไหนพระธรรมก็อยู่ในเรา อยู่ในตัวคนทุกคน คนไหนปฏิบัติธรรม รักษาศีลคนนั้นก็เรียกว่าเป็นคนมีพระธรรม เมื่อคนมีพระเป็นคนมีพระธรรมแล้วใครจะไปล่วงละเมิดไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรมทั้งชาตินี้ชาติหน้า ท่านก็ค่อยให้ขอขมา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกันนี้ไม่เกี่ยวข้องในกฎแห่งธรรมเนี่ยใครทำไม่ถูกแล้วมันทุกข์หมดมันบาปหมด นั่นก็เรียกว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ต้องเคารพพระธรรม พระธรรมอยู่ในตัวคนทุกคนถ้าคนไหนมีธรรมเราก็เคารพคนนั้นคนไหนไม่มีธรรม เราก็เฉยๆจะว่าไม่เคารพก็ไม่ใช่ เพราะคนเราเนี่ยมัน มีดีแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีศีลบางคนมีธรรม บางคนมี สุขบางคนมีทุกข์บางคนมี ดีบางคนมีชั่วไม่เหมือนกันแล้วแต่เราจะเลือกใช้ แต่ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งว่าเป็นธรรมหมด ท่านสรุปแล้วว่าธรรมเป็นสิ่งสูงสุด เราก็มุ่งประพฤติธรรม ประพฤติธรรมประพฤติที่ไหนประพฤติที่กายที่ใจ ประพฤติที่กายเรียกว่ารูปธรรมประพฤติที่ใจเรียกว่านามธรรม แล้วเราหากว่าเรา ดูแลกายดีก็เรียกว่าประพฤติกาย ให้ทำดี ดูแลใจดีไม่ให้มันทุกข์เรียกว่าประพฤติใจที่ดี ดูแลกายให้ทำถูกดูแลวาจาให้ทำถูกดูแลใจให้คิดถูกนี่เรียกว่า เป็นผู้ประพฤติธรรมถูกต้อง แล้วก็จะไม่มีปัญหาอยู่ที่ไหนไม่มีปัญหา แต่คนเราที่จะประพฤติธรรมได้ถูกต้องทั้งหมดจำเป็นต้องมีปัญญา เพราะว่าธรรมเนี่ยมันเป็นนามธรรม ถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยเราจะมองไม่เห็นธรรม เราก็ทำผิดบ้างทำถูกบ้างเมื่อทำผิดทำถูกก็คนอื่นติฉินนินทา คนอื่นก็ กล่าวด่าว่าร้าย ก็เรียกว่าเราพูดผิดธรรม เพราะว่าเราไม่เห็นธรรมไม่มีปัญญา เราก็ทำบ้าง ไม่รู้ ถูกไม่รู้ผิดไม่รู้กาลเทศะอันไหนควรไหนไม่ควรนี่เราก็มองไม่เห็นเลยว่ามันยังไม่ ทำยังไม่พอเราก็ต้องประพฤติธรรมต่อไป ถ้าเราประพฤติธรรมแล้วเราเห็นได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อได้ดวงตาเห็นธรรมเราก็จะรู้ที่ ดีที่ชั่วที่ต่ำที่สูงที่ควรไม่ควรจะรู้ แล้วเราก็จะเคารพในธรรม อย่างเคารพคนนั้นคนนี้เราไม่ได้เคารพตัวคนนั้นนะแต่เคารพธรรมที่มีอยู่ในตัวคนนั้น เรากราบพ่อก็ไม่ได้กราบว่าเนื้อหนังของพ่อแต่เรากราบคุณธรรมที่มีอยู่ในตัวพ่อที่มีเมตตากรุณาอุตส่าห์เลี้ยงเรา ใหญ่ เลี้ยงเราใหญ่มาเนี่ยก็อาศัยคุณธรรมของพ่อ เราเคารพคุณแม่ก็ไม่ได้หมายความไปเคารพเนื้อหนัง มังสาของคุณแม่แต่เคารพธรรมะที่มีในคุณแม่ ที่สามารถ อุ้มท้องเลี้ยงเรามาจน เติบใหญ่นี่ก็ว่าท่านมีธรรมถ้าท่านไม่มีธรรมท่านก็อาจจะไม่เลี้ยงเราอาจจะบีบ จมูกเราตายตั้งแต่เล็กๆแล้วก็ได้ ท่านมีธรรมท่านก็อุตส่าห์เลี้ยงอดทนเลี้ยงมาทุกอย่างลำบากไงท่านก็เลี้ยงอย่างนั้นนี่เขาเรียกว่ากราบพระธรรมที่มีในคุณแม่ แล้วกราบพระธรรมที่มีอยู่ใน อุบาสกกราบพระธรรมที่อยู่ในอุบาสิกากราบพระธรรมอยู่ในพระ สงฆ์ กราบพระธรรมที่อยู่ในสามเณรกราบพระธรรมที่มีอยู่ใน ผู้หญิงผู้ชาย เรากราบพระธรรม แต่เราไม่ได้กราบตัวสมมุติแต่เรากราบตัวปรมัตถ์ที่อยู่ในคนนั้น ซึ่งแต่ละคนก็จะมีไม่เท่ากันบางคนมีมากบางคนมีน้อย ไหนมีธรรมมากคนก็เคารพนับถือมาก เรายิ่งกราบคนที่มีพระธรรมมากเราก็ได้บุญ เพราะอะไรเพราะท่านจะสอนให้เราประพฤติธรรม คนไหนมีพระธรรมน้อยกลับเราก็ได้บุญน้อยเพราะท่านไม่สามารถจะสอนให้เราประพฤติธรรมได้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ไม่ประมาทนะไม่ประมาทไปที่ไหนก็ อันหนึ่งที่เรารับพรอยู่ประจำนะอภิวาทนาสี วิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เวลาไปถวายทานกับพระเนี่ยพระจะพูดตรงนี้เป็นประจำ แต่ไม่รู้จะพวกเราจะเข้าใจหรือไม่ทำไมพูดพรตรงนี้หมายความว่า คนเราจะได้รับพรความ อายุยืน สุขภาพดีกำลังดี อายุวันนะสุขะพละ ทาง ลังกาเขาก็จะเติมโภคะเข้าไปด้วยนะ มีความทรัพย์สินด้วยมีทรัพย์สินมีความสุขมีอายุยืนมีกำลังวังชากำลังสติปัญญาดี พรทั้งสี่ประการนี้ย่อม สำเร็จย่อมเกิดแก่บุคคลที่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อาวุโส โดย คุณวุฒิชาติวุฒิแล้วธรรมาวุฒิ นี่เขาเรียกว่าเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเราไปที่ไหนไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ ลดตัวตนลงมาให้กับผู้อาวุโสผู้ มีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นั้นๆก็ถือว่าเราไม่ได้รับพรอันนี้ เราก็จะเดือดร้อน อันนี้เป็นโบราณ นั่นเองก็อามาก็ถืออย่างนี้เป็นประจำไปที่ไหนอย่างไปพระธาตุห้วยสวด อามาไปครั้งแรกก็พาพระกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาส นั่นก็พยายามถามพรรษาเราบอกว่าหลวงพ่อผมกราบคุณธรรมหลวงพ่อไม่เกี่ยวข้องด้วยพรรษาพรรษามาทีหลัง แต่คุณธรรมอายุมีมาก่อนผมกราบอายุท่านผมกราบคุณธรรมของท่าน ผมไม่ได้เกี่ยงว่าผมหลายสิบพรรษา หลวงพ่อจะกี่พรรษาไม่สำคัญแต่หลวงพ่อมีคุณธรรมอยู่มาได้10 กว่าปี20 ปีนี่แสดงมีคุณธรรมดูแลวัดวาอารามให้อยู่ได้นี่ แสดงว่ามีคุณธรรมแล้วเรากราบในส่วนนั้น ลักษณะนี้เรียกว่าเรามี วุฒาปจายโนคือมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ถือว่าเราเป็นผู้น้อยไว้เสมออย่าไปคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็กลายเป็นผู้น้อยนะ อันนั้นเองก็หลวงพ่อไปที่ไหนก็ บอก ถ้าใครไม่ถามอายุพรรษาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่บอกหลวงพ่อกราบเข้าไปก่อน พอเขามารู้ทีหลังว่าอายุพรรษาหลวงพ่อมากกว่าพ่อก็ขอกราบคืน นี่เราทำก่อนเราก็ได้เปรียบก่อน เราคุย คือเราอยู่ที่ไหนก็สบายใจที่เนี่ยเพราะว่าเราไม่ไปใหญ่ไปโตกว่าใครเราทำตนให้เล็กเสมอ เพราะอายุพรรษานั้นมาพรรษานั้นมันมาทีหลังแต่อายุมันมาก่อนเราเคารพกันที่อายุ ใครก็ตามแต่อายุสูงกว่าเราเรากราบไว้ก่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งเจ้าคุณ พรหมคุณาภรณ์หรือเจ้าคุณต่อมาเป็นว่าที่ทำการสังฆราชวัดสะเกษอ่ะ แล้วเจ้าคุณ เป็นเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์นะ แล้วก็เป็นว่าที่สังฆราชตอนที่สังฆราชองค์ก่อนตายไป ท่านมางานคณะสงฆ์ที่เชียงราย แล้วท่านจะมาขึ้นรถไฟที่เด่นชัยเนี่ย ที่มาถึงที่วัดเนี่ย เด่นชัยตอนนั้นตุลุงแก้วยังอยู่ ท่านก็ เวลารถไฟยังไม่ออกท่านก็แวะมาที่วัดเด่นชัย มาแวะตอนนั้นท่านเป็นเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์นั่นเอง แล้วมากราบหลวงพ่อ แก้วของเรานั่นก็เป็นพระครู เป็นพระครูชั้นโทแล้วไงเนี่ยท่านมาถึงก็มากราบ หลวงพ่อพระครูแล้วก็ตกใจใหญ่เอ้าท่านเป็นพระผู้ใหญ่ชั้น เทพชั้นธรรมแล้วมากราบ ขอพระคุณท่านจะกราบเลย เจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์ว่าไงผมกราบหลวงพ่อผมไม่ได้กราบ ว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ ผมมีอายุน้อยกว่าหลวงพ่อผมอาจจะมีพรรษามากแต่ผมอายุน้อยกว่าหลวงพ่อผมกราบอายุหลวงพ่อ ตอนนั้นหลวงพ่อแก้วของเราอายุ83ท่านก็ประมาณสัก60กว่าหน่อยๆนี่แหละ นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่แท้จริงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อน ถ้าเราไปที่ไหนไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อนนี่มันก็เป็นพิษเป็นภัยกับเรานะ ฉะนั้นเองก็เราอยู่ในวัดในวาเหมือนกันเราไม่รู้ว่าใครมีศีลมากใครมีธรรมมาก เราจะไปคิดเอาแต่สิ่งที่เราเห็นภายนอกไม่ได้ โอ้คนนั้นไม่เรียบร้อยเราประเมินว่าเขาไม่มีธรรมไม่ใช่ โอ้คนนี้เรียบร้อยดีเขาคงจะมีธรรมอันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะเรื่องคุณธรรมภายในไม่ได้วัดกันด้วยสิ่งที่เราเห็น เราวัดกันสิ่งที่เขามีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้าเขามีความสุขมากก็แสดงว่าเขามีธรรมมากถ้ามีความทุกข์มากแสดงว่า คุณธรรมเขายังน้อยอยู่ถึงได้ทุกข์ คนที่มีคุณธรรมมากหมายความเขาไม่มีทุกข์ คนไหนที่ไม่มีทุกข์เขาล่าเริงเบิกบานเขาอาจจะไม่เรียบร้อย แต่ว่าเขาไม่มีทุกข์อ่ะนั่นแหละคุณธรรมเขาสูง เราไปประมาทไม่ได้เราจะไปตัดสินในสิ่งที่เห็นภายนอกนี่เรียกว่าเราไม่มีปัญญา คนมีปัญญาจะไม่ตัดสินคนในขณะที่เห็นแต่จะคบกันไปนานๆเข้าไปใกล้ชิดไปคุยไปถามไป ทักไปทายเคารพ กันไว้ก่อนละอันนี้เราก็จะไม่ผิดพลาดถ้าเราไปเห็นปั๊บไม่เรียบร้อยไม่อะไรเราไปตัดสินว่าเป็นคนไม่มีคุณธรรมอย่างนี้ไม่ได้เราพลาดง่าย เราก็ต้องเข้าไปไถ่ถามเจรจาทักถาม อะไรต่างๆเนี่ยคุ้นเคยเอาไว้เรา คนเราจะรู้จักกันเนี่ยหนึ่ง ด้วยการคุ้นเคยกัน สองด้วยการสนทนาธรรมกัน สามก็ด้วยการ ได้อยู่ร่วมกัน พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าศีละสามัญญตาและทิฏฐิสามัญญตา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะนั้นอาตมาเองเนี่ยอยู่กับพระผู้น้อยมาเยอะ อาตมาก็จะบอกให้เขาสบายใจ ว่าสิ่งที่ผมไม่รู้ก็เยอะ ผมก็จะเรียนรู้จากท่าน สิ่งที่ท่านไม่รู้ก็เยอะท่านจะเรียนรู้จากผม เพราะฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วแลกเปลี่ยนของดีซึ่งกันและกัน เราเป็นเพื่อนกัน ถึงแม้ผมจะมีอายุพรรษามามากผมก็ไม่ได้ เพราะสิ่งที่ผมไม่รู้อีกอยู่เยอะ ถ้าผมว่าผมมีอายุพรรษาสูงแล้วผม เอาอายุพรรษามาเป็นอุปสรรคผมก็จะเป็น คนไม่รู้อะไรผมก็จะกลายเป็นคนโง่ นะแต่ผมไม่อยากจะโง่ผมอยากจะรู้อย่างท่านบ้าง ก็ขอให้ท่านสอนเรา อย่างท่านมงคลเนี่ยท่านมีความชำนาญในเรื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ท่านสอนผมท่านเป็นครูของผมในเรื่องคอมพิวเตอร์ แต่ผมเป็นครูของท่านในเรื่องกรรมฐานแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็อยู่ร่วมกันได้มีความสบายใจใช่ไหมเพราะนั้นมาอยู่กับผู้น้อยก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้เพราะว่า เราเอาประโยชน์ ที่แท้จริง ในเรื่องอายุพรรษาเพศไปห่มผ้าเหลืองโกนผมนี่เป็นเรื่องสมมุติภายนอกไม่ใช่สาระ สาระก็คือความรู้ นะเขาสมมุติให้ ว่าห่มผ้าเหลืองโกนผมเนี่ยเป็นพระนะไม่รู้เราเป็นพระกี่เปอร์เซ็นต์เราไม่รู้ รู้ที่ว่าเรามีความ คุณธรรมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเคารพมีความคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ มีความขยันหมั่นเพียรมีความเมตตากรุณาก็ฝึกไป คนทุกคนก็ไม่ได้ดีมาก่อนนะทุกคนก็ต้องฝึก พอฝึกมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งคนมาอยู่วัดเนี่ยต้องฝึกมากเพราะคนอยู่วัดนี่ จะต้องใกล้คนที่มีคุณธรรม เราไม่รู้ว่าใครมีคุณธรรมสูงคุณธรรมต่ำ ถ้าเราประมาทแล้วมันก็จะเป็นบาปเราก็จะเป็นทุกข์ มันจะทำให้เราไม่ได้ คุณธรรมไม่พัฒนาก็ต้องระมัดระวังนะ ดังนั้นเองก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้แสดงออกถึงสามีจิกรรม จะทำให้เราได้ตั้งต้นกันใหม่อันไหนผิดพลาดไปแล้วทางกาย ทางวาจาทางใจเราก็ตั้งต้นใหม่สิ่งที่แล้วไป มันไม่ถูกต้อง เราก็รู้เราก็ ทิ้งไป เหมือนกับเราจะกินทุเรียนเนี่ย ก็รู้ว่าเปลือกมัน จะสวยจะงามขนาดไหนถ้ากินไม่ได้ก็เอาทิ้งไปเปลือก มังคุดเปลือกลำไยจะดีขนาดไหนมันก็กินไม่ได้ ชื่อเสียงเกียรติยศส่วนตัวเนี่ยมันจะดีขนาดไหนมันก็กินไม่ได้ แต่กินเนื้อมันคือ ความ มีคุณธรรม มีใจกว้างขวางมีจิตเมตตามีจิตให้อภัยอันนี้เป็นเนื้อมันเราได้กินในส่วนนั้น ส่วนเราเป็น หญิงเป็นชายเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นคน สำคัญอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เป็นเปลือกกินไม่ได้ ถ้าขืนกินเข้าไปอันตรายเปลือกทุเรียนยังกินเข้าไป ได้เรื่องนะ แต่ว่ามันก็มาด้วยกับเนื้อนั่นแหละ เนื้อถ้าไม่เปลือกก็อยู่ไม่ได้ สมมุติกับปรมัตถ์มันก็เป็นมาด้วยกันสมมุติก็คือตัวเปลือก ปรมัตถ์คือตัวเนื้อมันห่อกันมา แต่เวลาใช้จริงๆก็ให้ใช้ปรมัตถ์ คือใช้ความจริง นะแต่สมมุติแล้วก็เอาวางไว้ ใช้ตามสมควรตามฐานะที่เขาให้ ถ้าหากว่าเขาไม่ ให้เราก็ไม่ต้องบอกว่าเราเป็นอะไรนะ นั่นเองก็หลวงพ่อก็เลยไม่เอาเรื่องสมมุติมากเกินไป เอาให้เราเป็นพระครูเป็น เจ้าอธิการเป็นเจ้าคุณเป็นอะไรไม่เอาลุงลังนะทำให้เรา ตัวตนใหญ่เกินไปแล้วเราจะเรียนรู้ยาก พอเรียนรู้ยากเราก็เป็นคนไม่รู้เป็นคนโง่ แต่พอเราไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เราเรียนรู้ได้ง่ายเรียนรู้กับใครก็ได้เขาก็ไม่ต้องมา เกรงมากลัวอะไรเราทำให้เราได้ความรู้เยอะ เมื่อไรความรู้เยอะมันก็ทำให้เราทำงานได้เยอะ ทำงานได้เยอะมันก็เป็นประโยชน์ เกิดมาชาติหนึ่งเราทำอะไรให้เต็มที่ก่อนตายนะ แล้วเราก็ไม่รู้เราจะตายวันไหนด้วยนะเราก็รีบทำ ในสิ่งที่ดีๆซะนะทำอะไรที่เราไม่รู้ก็รีบปฏิบัติให้มันรู้ซะ เพราะอะไรเวลาพรุ่งนี้มะรืนนี้เวลาเราป่วยเราตายเราจะไม่เสียใจ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอันนั้นก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ก็ยังไม่รู้อันนั้นก็ยังไม่เห็นพอป่วยขึ้นมาปั๊บโอ้เดือดร้อนใจแล้ว ไม่มีที่พึ่งใจไม่มีที่พึ่งใจก็คิด สารวนไปเรื่องต่างๆตกนรกละ แต่พอเรามีที่พึ่งโอ้เจ็บก็ดีตายก็ดีจะได้หมด เวรหมดกรรมกันไปทำใจให้สงบเยือกเย็นสบายสบาย พร้อมที่จะป่วยพร้อมที่จะตาย มันก็เลยไปสวรรค์ไปนิพพานได้ง่ายๆทำใจปล่อยวางได้อย่างนี้นะ ถ้าเกิดเจ็บเกิดป่วยขึ้นมาแล้วตีอกชกตัวเดือดร้อนกลัวตายอย่างนี้ได้ตกนรก แต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วเกิดเจ็บเกิดป่วยขึ้นมาก็ทำใจสบายๆเพราะทุกคนก็เป็นอย่างนี้ทุกคนก็ต้องตายอย่างนี้เราจะไปกลัวมันทำไม มันก็เกิดการปล่อยการวางได้มันก็ไม่กลัวเพราะไม่กลัวจิตก็สงบพอจิตสงบก็ยอมรับความจริงพอยอมรับความจริงจิตก็ไม่ เดือดร้อนไม่วุ่นวายความตายมันมา สมมุติว่ามัน หายใจเข้า แล้วก็หายใจทิ้งไป ความเกิดคือหายใจเข้าความตายคือหายใจทิ้งไป แค่นั้นเอง ความเกิดก็คือมันปวดท้องความตายก็มันไปถ่ายออกไปตายไป ถ้าเราไม่ตายในท้องเราจะเป็นยังไงถ้าถ่ายไม่ออกแล้วมันจะเป็นยังไงมันทุกข์หนัก ให้สมมติว่าการเกิดมันปวดท้องการตายมันถ่ายออก เราก็จะไม่กลัวความตายโอ้ถ่ายมันก็สบายเหมือนเราถ่าย ใช่ไหมถ่ายแล้วก็ปวดท้องมาไปถ่ายโอ้สบายตายก็สบาย แล้วก็ยอมรับความตายโอ้ตายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าเหมือนเราไปถ่ายแหละนะถ้าเกิดว่าเกิดเราไม่ตายเนี่ยมันก็ปวดท้องแล้วไม่ได้ถ่าย เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวความตาย เวลาปวดท้องมาอย่าไปกลัวไม่อยากไปถ่ายเนี่ย ไม่ใช่นะไม่ใช่คนปกติ ปวดท้องมาก็รีบไปถ่ายเหมือนกัน เราเกิดมาก็ ต้องตายแต่ตายยังไงตายให้สบาย ถ้าถ่ายอย่างสบายคือมันถ่ายออกใช่ไหมถ้าถ่ายไม่ออกเป็นไง ถ้าถ่ายไม่สบายเนี่ยทุกข์หนักเลยเนี่ย เรียกว่าตายยากถ่ายไม่ออก อันนั้นก็เรียกว่าเป็นวิบากกรรมละนะ นั่นในช่วงเย็นวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุความตั้งใจของท่านทั้งหลาย ที่ได้มาทำ สามีจิกรรมอโหสิกรรมขมากรรม ให้เป็นกิจของ อริยประเพณีที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดความประมาทซึ่งกันและกัน แต่ละคนก็จะได้ระวังสังวรตัวเอง ไม่ให้ล่วงละเมิดกายวาจาใจแก่กันและกันได้ง่ายๆเพราะมันจะเป็นโทษเป็นบาปก็เข้ากับตัวเองโดยไม่จำเป็น ขอให้ตั้งจิตให้เข้มแข็ง และให้ถูกต้องเพื่อให้เราเกิดความปลอดภัยเกิดความสุข ทุกคนทุกท่านเทอญ รับพระกัน